อ่ะ งานสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง นะครับเหลืออีกงานหนึ่งพี่น้องเอ้ยตัวนี้เตรียมเตรียมไล่หนูเด้อนี่ เออเหลืออยู่ในงานเดียว คุณสิบล้อเฮามาแก้เขา ฮะไอ้ปุ๋ยไอ้ปุ๋ย ปุ๋ยได้กินแล้ว ปุ๋ยได้กินแล้วเอ้ย ปุ๋ยปุ๋ยลัดลาลัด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  ของแท้เลยพี่น้อง พากันหาขอนหาอันนี้เลยพี่น้อง เสี้ยนหนู <laughs> เสี้ยนหนูไป <laughs> กินง่ายแห้งโอ้ยกินง่ายแห้งได้นี่นี่ โอ้ย มีพ่อโตปะน้อยเนาะ แต่เขาเขามันเยอะน่ะแลนเกี่ยวแลนเลยเนาะเฮ้ยเนาะ ง่ายครับ อีปุ๋ยได้กินแล้วอีปุ๋ย หนูปุ้ยหนูปุ้ย ได้กินแล้ว งานสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องนะครับ ยังอีกข้างบนอีกแล้วพูดพูดอยู่ข้างบนนะครับ อีกหน้าคนหนึ่งครับผม มื่อนี้เกี่ยวมดมือมดขึ้นเลยละมื่อนี้ ฮะ ฮะ โอ้ยปวดแขนพี่น้องบ่แล้วกล่องขากล่องมานำ เอาได้แล้วเอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เตรียมการแล้วพี่น้องเตรียมการแล้ว เตรียมการแล้วพี่น้องเตรียมการแล้ว โอ้ คักเลยพี่น้องคักเลย
แค่ตาแย่จังแล้วบอก
เอา ดับเลย มาลุ้นกันพี่น้องมาลุ้นกัน มามาลุ้นกันพี่น้อง ปุ้ยปุ้ยปุ้ย ลาดดีๆนะลูกตาลาดดีๆนั่นนั่นนั่น น้องปุ้ยพอแล้วได้กินแล้วได้กินแล้วพี่น้องได้กินแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหาแล้วหาแล้วหาแล้ว เข้าป่าแล้ว เต็มแล้วพี่น้อง เต็มกระเพาะแล้ว เต็มกระเพาะแล้ว เห็นบ่ละเห็นบ่ เห็นบ่ ปุ้ยเห็นบ่ ปุ้ยมันหาแล้วมันได้กินแล้ว เฮ้ยลงมาเลยลงมาแล้ว โอ้ดิเจ้าหนึ่งพี่น้อง เพิ่นเกี่ยวเขาเพิ่นดอก นะครับ รถเพิ่นเกี่ยวเขาเจ้าของ โอ้ อีหยังละบัวอีหยังขึ้นหน่อยเถอะ มีแต่อัน
หากบหากบ
จังหน่อยเขากบง่ายแล้วหากบง่าย ลุ้นระทึกได้ในนานี่ อีกสองสองนาสามนา ลุ้นระทึก หนูสิอยู่นี่นะพี่น้อง ลุ้นเบิ่งซอยกันได้พี่น้องเอ้ย <coughs> ขึ้นรถเลย ลัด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  เออ เพิ่น ปุ้ยลาปุ้ยปุ้ย ปุ้ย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  เร็วมาลัดหนูเร็ว อยากพี่น้องมันไม่อยากย่างมาไหน ฮะ ออกแท้เลย ว่าหันบ่ ว่าหันมาเห็นบ่ เน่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 
กวาดมาใส่บ่เนี่ย
หาค้อนหาค้อนหาค้อน ลัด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  เตรียมแล้วเตรียมแล้วพี่น้องเตรียมแล้ว เตรียมแล้วเตรียมแล้ว เตรียมพร้อมหาหนูแล้วพี่น้อง <laughs> จังบ่จังบ่ นาทีลุ้นระทึกพี่น้องนาทีลุ้นระทึก เอาลองเบิ้งลองเบิ้งนั่นนาทีลุ้นระทึกกำลังเข้าแถวเรียงหน้ากระดานกันนะครับ เอาเบิ้งเอาเบิ้งพี่น้องมา จัดไปพี่น้องจัดไปเดี๋ยวมันก็ทยอยเดี๋ยวมาเดี๋ยวเบิ้ง รอลุ้นรอลุ้นพี่น้องรอลุ้น รอลุ้นนะครับรอลุ้น นี่ละงานสุดท้ายนี่ละ เจอแน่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  เจอแน่แน่ โอ้ยยืนหน้าแข็งเลย เลี้ยงแถวกระดานเลยพี่น้อง เจ้า เฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ลุ้นระทึกแล้วลุ้นระทึกแล้ว ลุ้นระทึกแล้ว ลุ้นระทึกแล้ว เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาต่อย <laughs> โอ้พี่น้องมึงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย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 เอาเบิ้งเอาเบิ้ง เบิ้งโซ่เบิ้งโซ่เบิ้งโซ่เบิ้ง เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมยังนกอ่ะนกมาเนี่ย
พูดเพิ่นพูดได้โซ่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  จบงานคืองานจบครับ ในหนูตัวหนึ่ง น้องพี่น้อง ทีมงานหมานนะพี่น้อง ไปนอกเกือบไป <coughs> อุตส่าห์นั่งเต็งไปไหม เบิ่งเดียวพี่น้องงามไป อะ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ เจอกันที่ตัวหนึ่ง โอ้ยเปียกเบิด เฮ้ยเจอเจออีกแล้ว เจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้วเจออีกแล้ว นี่นี่ กบเด็กกบบานนี่
เอฟเอฟ
โอ้ เออ หนูกระเตือนหมากระเตือนมาแล่นแตกทะเลยวะ พี่น้องเอ้ยนะครับ เออ หนูก็หนูซิ่งมัน โอ้ย นึกว่าตัวใหญ่ตัวโพ
ว่าจะแสจะขอดเลย
เออ ตีบ่ถือสิขึ้นกกดูแล้วบาทนี่ เนี่ยผลงานครับพี่น้อง ผลงานผลงานนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องบ๊ายบายครับ
นกออกสอง
มากับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้อง
นกออกสองตัว
ยกเขาไป
ฝากกดไลค์
ยกเขาคือไม่
กด ซับสไครบ์ด้วยเด้อ
ใส่รถนี่ก็ได้ดอก
เมื่อยหลายกินน้ำพี่น้อง
ไป
วันนี้ได้เวลาขนเข่าเลยพี่น้อง นะครับ
โอ้ยไปล่างก็ได้ขี่
มากับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มือขาเผานะครับโซเฟอร์